วิจัย and this is another research c a l l e w n e อ่านี่คุณเวนครับผมเป็นนักวิจัย so BCV he provides targeted support and balance อ่า BCV นี่ให้อะไรบ้างฮะให้การมุ่งเป้าแล้วก็การสนับสนุนและก็จัดสมมุลของเรื่องหัวใจ okay there is a scientist who said if all insects were to disappear on this planet อ่ามันก็มีนักวิยาศารกล่าวว่ามถ้าเกิดไม่มีแมลงในโลกนี้เลย in 50 years all living things will die ภายใน50ปีสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนี่ก็จะตายทั้งหมด if human beings were to disappear from this planet ถ้ามนุษย์ไม่มีอยู่สักคนเลยในโลกนี้ all living in 50 years all living things will flourish ภายใน50ปี้งหน้าสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนี่จะเต็มโลกเลยครับ this planet don't need us to survive มีแนโลกนี้ไม่อยากจะให้เราอยู่จะให้ขวางโลกทำลายโลก All good things can be found on this planet Including cure for diseases we just need to find them รว a ทั้งวิธีการห o การรักษาบริบู s ณ์เราด้ว Okay so the plants on this planet has plenty of benefits for us Okay, just now n กั b เตัว e 6 and 11 so this is the answer 6สมุ uh, herbs and 11วิตามินและแรนคับผมที่จั่วไแลอนนะครับผมเลข6เลขนีเฉลยแล้วนะครับผมก็เป็น6สมุนไพร11วิตามิน has BCB v อเคดั i น h ้ r b n s f a r ส e ุ t ไพรแมีตัวิตามินและแร่ธาตุบวกว าสารสกัดเต้าห okay. so we'll go through each uh, ingredient and see what's the benefit from having it in BCB อ่าครับผมแล้วก็จะไปลงของแต่ละตัวตัวสารประกอบในของแต่ละผลิตภัณฑ์เอ้ย this is a, just a diagram of how a disease can progress in our body อ่านี่ก็จะเป็นรูปแสดงให้เห็นว่าโรคนี้เริ่มพัฒนาขึ้นได้อย่างไร Okay, always starts with something that is not balanced in uh, okay, starts that not always balanced our b o d y เริ่มจากแรกการเสียสมดุลของร่างกายเรา usually come can f r โอเคมันมัน i ามารถมาจากที่ไหนมาจากอาหารที่เรากินมาจากการใช้ชีวิตของเรา our genetics โอเคยีของเรา and maybe we have other form s of diseases หรือว่าโอเคเป็นโรคต่างๆ a that cause imbalance in the body ทำให้ร่ากาย เริมเสียสมดุลไปแล้ว If we don't do anything about it, it will cause damage. ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยไม่จัดการอะไรเลยมันก็จะเริ่มสร้างความเสียหายให้กับร่างกายเรา Okay, when there's damage, then we will have symptoms. อ่าโอเคพอเริ่มมีอะไรเสียหายร่างกายแล้วเราก็จะเริ่มเห็นอาการเริ่มปรากฏมา One of the symptoms is easily tired. เช่นเอ๊ะทำไมเหนื่อยง่ายจังเหนื่อยปกติเหนื่อยง่ายเกินไปเหนื่อยเร็วเกินไป The other one is when we climb a flight of stairs, we have difficulty breathing. ว่าโอเคว่าเราขึ้นบันไดรลัยหลายก้าวมาปั๊บเราเริ่มมีปัญหาในการหายใจผู้หมอกแล้ว sometimes we get migraine headache นั่นหรือเป่ารเรามี migraine หรือว่ามีปวดหัว okay so these are signs that something is some damage is going on อ่าเป็นอะไรก็เป็นอาการที่บอกบอกว่ามีการมีความเสียหายเกิดขึ้นในร่างกายเราแล้ว so if we don't treat it will progress to become a disease อถ้าเกิดว่าเราไม่จัดการเลยมันก็จะกลายเป็นโรค but early in the disease if we treat it it can become reversible เป็นโรคแล้วรีบจากการรักษามันก็จะกลับกายหายได้ back to normal ลกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม okay but if we don't treat it it will progress and the disease become irreversible ถ้าเกิดเราไม่รักษาเกิดอะึ้นก็กับกลายเป็นโรคที่ไม่ไม่สามารถกลับให้สูป่ปกติได้เหมือนเดิม no turning back ยังไงไม่มีหัวกลับแล้ว okay. so f o r life b c v contains f o r life transfer factor ตัวในผลิตภัณฑ์ b c v นะครับผมก็จะประกอบด้วย For life transfer factor. Okay, it provides you it's a protein molecule that gives information to your immune system. Okay, for example, um, your body is full of immune cells which are actually soldier cells. These soldier cells protect your body from enemies. ก็จเป็นเซลอ์ทหารมาปั๊บเนี่ยก็จะป้องกันเราให้จากโ,โรคต่างๆที่จะมาถา But who teaches your soldier cells who to fight and how to fight? แล้วล่ะใครสอนเซลล์ทหารเสือเหล่านี้ล่ะจะรบยังไงค่าเชื้อโรคเังนไป If you are a newborn baby, your mother will pass to you her transfer factor from her cholesterol. ถ้าเกิดเรายัางเป็นทารกใหม่ใช่ไหมถ้าเกิดใครทารกที่ได้ดูดนมแม่ ก็จะได้ตัวภูมิคุ้มกันจากแม่ี่ไปสอนให้ If you are a baby cow, it will come from the mother cow. ถ้าเกิดโอเคเป็นลูกวัวก็มาจากแม่วัว If you are a baby chick or a chick, it comes from the mother hen. ถ้าเป็นเจี๊ยบก็มาจากแม่ไก่ But now all of us are adult. Where are we going to get mother's milk? ตอนนี้โอเคทุกอย่างก็ทราบใ้ทุกอย่างันต้องมาจากนมแม่ To educate our immune system. เพื่อจะให้สอนระบบภูมิคุ้มกันเรา Okay, so what for like this is we are borrowing the

So, this is the reason why, uh, one of the reasons doctors prescribe ginkgo for people who have poor memory. Okay, so, if you feel you are always forgetful, try taking ginkgo. Okay. Ginkgo also has flavonoids for antioxidant protection.

Thailand There's no supplement that has Hawthorn ะจากการสำรวจเราพบว่าผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Hawthorn เนี่ยไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย I I don't know why nobody has produced supplement with Hawthorn so we are the first with Hawthorn นะเข็ไม่แน่ใจว่าโอเคเขาไม่เอาเอาตัวนี้มาขายเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นชั้นน้นแล้วไม่มีใครมาขายเราก็เป็นเจ้าแรกที่เอามาขาย Okay so the main function of Hawthorn is to reduce blood pressure หน้าที่แรกก็คืออะไรก็คือลดความดัน Okay. For those of you who are taking uh, drugs to reduce your blood pressure, <laughs> the doctor may prescribe you a drug called ACE inhibitor. inhibitor <laughs> or ARB, ARB or aldosterone receptor antagonist. This is just the name of the drug. Aldosterone. Okay, these these three drugs.

ทและ also Hawthorn is able to help increase the amount of blood pump out of your heart. แล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณการสูบฉีดโลหิตออกมาจากหัวใจ This is important for people who have w e a r t เป็นอะไี่สำคัญมากสําหรับคนที่มีหัวใจบองแอนะครับเพราะ that if your heart cannot pump out enough blood like you will always feel tired. เพราะว่าถ้าเกิดว่าหัวใจสุบฉีดปริมาณไม่เพียงพอเราก็จะรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลา And you will have low blood pressure. อะไรเกิดขึ้นหลังเราไปวัดความดันมันก็จะกลายเป็นว่าความดันต่ำกีฮอทตอนอุ a ซูเฮสแอนตี้ออกอ่าแล้วก็ฮอทตอนนี่ก็จะมีอะไรสารต้านอนุมูลสสาสูงและช่วยลดของคอเลสเตอรอลกีอีกอันหนึ่งนะครับผมตัวที่เป็กระเทียกเทียสา n มารสช่วยลดของคอเอรอกอีอันหะกอบมที่สปมาระกเทียมกระยมีรต้านนลา่ง โอเค okay, there's a compound called a l i c i n in garlic that causes bad breath เมื่อเรากินกระเทียมเราประกอบตัวนึงว่า allicin เนี่ยมีมีอยู่ในกรเทียมแต่ข้อเสียก็คือว่าให้เกิดกิึบ That, that compound is actually good จริงๆตัวสารประกอบที่ทำให้เกิดกลิ่นกระเทียมที่ว่าบางคนบอกว่าเหม็นหรือบางคนทนไม่ไหวอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแบบหัวใจ t h e t compound reacts with our red blood cells to help reduce blood pressure ตัวนี้ป้ามันจะไปกระทบกับตัวเม็ดแดงทำให้ตัวลดความดันได้ so ซูอิโมกาลิกนะเพราะฉะนั้นกินกระเทียมมากๆนะครับผม and eat it raw นะแล้วก็กินสดๆจะก็จะดีกว่า how much should we eat a day we should eat one clove of raw garlic a day คุณกินเท่าไหร่ล่ะโอเคแน่าจะวันละหัว so if you can't then you have to take a supplement แต่ถ้ากินไม่ได้เลยทำไงก็ต้องเสพเงินซื้ออาหารเสริมครับโอเค I have a friend

ความรับผอบของคุณย,ยายก็คือว่ากับเสียง Okay, now we have this resveratrol which is known as the ferrari of antioxidants resveratrol หรือว่าเป็นรถเฟอร์รารี่ของซาตานอารมณ์สระ because it's a powerful antioxidant a uh, เป็นซ uh, าตานอารมณ์สระที่มีพลังมากโอเค your resveratrol comes from your grape seed extract h uh, ตัวนี้มาจากไหนนะครับมาจาก uh, ตัว uh, มเมล็ดองุ่นสกัดออกมา Okay, it also helps to lower down your bad cholesterol and increase the good cholesterol <laughs> <laughs> and also causes your blood to be less sticky so it doesn't clot and it can flow smoothly <laughs> okay, the other one is coenzyme q10 i'm sure you've all heard about coenzyme q10 <laughs> ส่งอคงแล้วอาพเราได้ิมากๆ The important thing about coenzyme Q10 is it provides energy to your cells. ะที่สคัญืออะไนให้พลังงานจะเ So when it provides energy, think about anti-aging. ให้พลังงานก่เซลแล้วก็คิดถึงการชวัย Okay, so the other thing coenzyme Q10 helps is it helps your body to absorb vitamins and minerals better. ตัว Q10 ไปเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรา uh, ช่วยในการดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้น This is also a very powerful antioxidant to protect your heart, liver, and lungs uh, เป็นสารป้านันอนุม,มูลสระซึ่งดีต่อหัวใจต่อตับ And studies have shown that people who take coenzyme Q 1 0 who have heart disease uh, uh, จากสถิตินะก็บพบว่าคนที่กระตุ้นหัว,วใจที่ทาน Q 1 0แล้ว Their survival rate is longer That means they can live longer uh, อัตราการรอดมันสูงกว่าก็แปลว่าอะไรอยู่ได้นานขึ้น mm hmm. so if you are 55 and have heart attack and you want to live to 80อ่าถ้าเกิดสมมติคุณเป็นโรคหัวใจใช่ไหมฮะอ่าโอเคแล้วคุณอยากจะอยู่จนอายุ80 so cook enzyme Q10 would be one of the things you uh, <okay. S 2> want to take enzyme Q10 ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ okay the other one is ginger oil which w e which is very good in Asia because we use ginger a lot in our cooking อ่าตัวเป็นตัวน้ำมันขิงซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะในกลุ่มอาเซียนเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือขิงเป็นส่วนประกอบในอาหารที่เราทำอยู่แล้ว It helps to reduce cholesterol and helps the blood flow more smoothly ลดคอเลสเตอรอลทำให้เลือดไหลเวียนให้ดีขึ้น o k so we have all these herbs in BCV six herbs นี <and> ่เราก็จะมี6สมุนไพรอยู่ในกระเพ BCV <B. S 2> Transfer Factor และก็ a ารสเป f a c t o r So eleven vitamins and minerals <coughs> these are just some that i highlight, which is vitamin b3 it helps to increase your good cholesterol. Uh, folate, vitamin b6 and 12, which helps to lower your homocysteine level. remember we said we always want it low. folate, b6 12.

แต่ไม่สม่ำเสมอ and not only because when they see a beautiful girl อ่าไม่ใช่เฉพาะเพียงเห็นผิวสวยๆนะครับผม t heartbeat irregular when sleeping when walking <c oughs> anytime เอ่อไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะนอนตอนไหนก็ไา้จะบอกว่าใจที่เต้นไม่ถปกตินะ the other thing is vitamin E that helps to improve your heart function and reduce your bad cholesterol ตัววิตามินเอช่วยเออ่การทางที่ของหัวใจแล้วก็ตัวเกกี่ยวับลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดี Okay, not communicating very well. I think this speaks in English and that one speaks in Thai. Next slide, please. Okay. All right, so in summary, BCV has uh, these six functions. <laughs> so when you think about BCV, if you want to uh, introduce it to your friend or your prospect, these six things is what BCV does. จะเกิดุ่นจแนะนำ B C V ให้แก่เพื่อเพื่องานอะไรต่างๆเลปัเนี่ยก็จะเป็นขอ้ผหล้วพี่ส้มอ o สุ้าตัวนี้รัจะ่อภไทด้ f i s, okay, this <S, <Yeah>. <S one of a okay, okay, l it helps to reduce blood pressure ห่เกี่ยวกับองอความนโล helps to bend, uh, bend, uh, support healthy cholesterol levels สนสุนระดับของคอเลสเตอรอล improve your heart function uh, ปรับปรุงการทำงานของหัวใจ Antioxidant Protection อันนี้มีตัวป้องกันสารต้านอนุมูลอิสระ Ensure your blood flows smoothly อ่าแล้วก็เลือดกระแสไหลเวียนในเซลล์เสมอ And support your immune system because of the targeted t r a n s f e r t i n และก็สำหรับตัวเพิ่มในด้านพิษกันเพรา์โมนธาตุโซลแฟคเตอร์ Okay so remember these six functions of BCB อ่าเป็นอันนี้คือหน้าที่นะครับของ BCB Okay so now you will ask why BCB ทำไมแล้ว BCA ทำไมต้องี c b ล่ะ Why should anybody take BCB ทำไมต้องกินล่ะ Okay remember the six herbs and eleven vitamins and minerals มันจะไม่เล่่งของอะไรใช่ไหมโอ๊กสมุนไพร11วิตามินเอ่อเอ่อเหลือแร่แร่ธาตุ For Life has taken the best ingredients on this planet put it into this product For Life i ก็ไปสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดในโลกมามาใส่ในกระป product. so that now you don't have to eat three to four types of supplement, but just one supplement. and, and you get the same money, 70% compared to if you take multiple supplements. and the money that you save, you can go for a holiday. okay, so that's the lifestyle we are hoping to give you all. health. นั่นเป็นการใช้ชีวิตเส่นบริษัทอยากจะให้เราได้ไปอยากต่างเราตามให้ไปเที่ยว so do come to Malaysia มามาค but don't come now because of the haze the air quality is very bad แต่ตอนนีลาทางด้านคามจั so I'm very <In Malaysia. S 2> happy to be here I'm trying to run away from Malaysia ฉันดีใจมาที่อยู่ที่ฉันพยยทางหีออกจากมาเลเซีย who should take BCV อ่ใที่คน must it be somebody above 55 t 55 เช่นคนอายุ55ปีขึ้นไปไหม or only w o m e n who menopause หรือว่าสตรีวัยทอง okay remember we talk about your risk เนี่ยเราย้อนกลับมาเรื่องการเสี่ยง okay who should take big CV people who have had heart attack before เช่นคนที่เคยเป็นโรคหัวใจอาการหัวใจขาดมาก่อน people who are above 50 who wants to live to 80คนอายุ5 0ปีขึ้นไปอยากจะดูม80 okay People who smoke, that means it could be somebody who is 20 something and smoking right up to 60 something who is smoking. Okay, Some uh, people who have diabetes, you are at high risk of heart disease. Those who have blood pressure that's higher than normal. Okay, men who wear your pants more than 40 inches, size 40. Mm -hmm. Or ladies size 36 and above. Right? Mm -hmm. Okay, when you go for a blood test, the doctor tells you your bad cholesterol is high and your, high, uh, your good cholesterol is low. Mm -hmm. Or you have somebody in your family who has had heart attack before. แล้วเคยมีโรคบางอย่างท้องรัวใครเคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน My husband is in his 2 0 s and he's taking cardio อ๋ออันนี้ของแฟนฉันเนี่ยก็อายุที่สิบกว่ากเป็น Because his father has had heart attack before four by not four stents in his heart ว่าพ่อของแฟนเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจมาก่อนก็ใส่ขดลวดเข้าไปถึงสี่ขด h e าไป o ำหัวใจ r ่าตัดส b มีฉันนะพ่อสามีเาไปท o หัวใจ s ่าตัดสี s ครั้งที่ต้ o งเงิ1 2 0 0 0 Ringgit 120,000 r i n g t เป็นแสนสองใช่ไสนสงหลุดสิบไปเอาไป้านสองส่วนเง่าข้าวยเนี่ย่าใคจะีเนี่ยยุค่า้เการตัด

So. High homocysteine. This one has to come from your blood test. you got to do a blood test. When was the last time you did a blood test? Every year. Ten years ago? <laughs> Maybe a few months ago. We need to take it every year. But I know many people who don't want to do because they rather not know what is wrong with themselves. ไม่รู้สักดีกว่า yeah when you don't know it's better sometimes you feel ไม่รู้ดีกว่าใช่ไหม but remember the this the chart of disease progression if we don't do anything about it it gets irreversible and that's when problem starts ออแลก็เเ่่ยังไมะสดปโคถ้าเกิดวราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะกลายเป็นโรคที่จัดการไม่ได้ไมที่มันย้อนกลับมาได้ปกติได้ okay, hey, lifestyle. if you have lifestyle that's stressful, if you don't exercise or you like to eat a lot of fatty food and fried foods, then your risk of heart disease will also increase. Uh, of all the types of meat, one of the highest in cholesterol is. Uh, After would หลังจากนั้นจะเป็นเนื้อวัว The healthiest would be chicken and fish แล้วตัวที่เนื้อที่ดีที่สุดที่หมายหมายถึงว่าคอร์สต่อไปก็จะเป็นเนื้อไก่แล้วก็ปลา So we so if you answer any one yes to any one of this uh, then you should be taking BCP for prevention and support คุณถามใครแล้วเขาตอบว่าใช่เพราะนเขากำลทาน BCP Or if you know anyone who has uh, high has and risk BCB. of heart disease, then you should recommend to them BCV. Okay. Yeah, the reason why for life put all these ingredients into one bottle and reduce the cost is because for supplements like this you should be taking long term. ไปสับทึ้จับทุกๆอย่างมาใส่ในกระปุกเดียวกันเพราะะคุณต้องกินอาหารเสริมตัวนี้ระยอย่างถูกไหมครับ Not one or two months and then stop ไม่ใช่ากินหนึ่งหรือสองเดือนแล้วก็เลิกกินบอกโอ้ยดีแล้ว Okay So when to start if you know you have the risk when should you start taking ถ้าคุณรู้ว่าคุณมีความเสี่ยงมาเมื่อไหร่คุณจะเริ่มลง Now tomorrow next year เดี๋ยวนี้พรุ่งนี้ปีหน้า So if you know then you need to do something about it คุณรู้คุณก็ควรจะทำอะไรบางอย่างใช่ไหม So how do you take it It's f o u r capsule day? ต้องทานเท่าไหร่นะฮะสี่แคปซวัน a y we recommend to take it after food สหรับเราจะแนะนำให้ทานหลังอาหารนะ Okay So BCV has actually is very complementary to other